สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ ตอนนี้มีลูกค้า จาก บ้านใดลูกหนูอยู่บ้านอยู่บ้านไหน บ้านนางงามอำเภออำเภอเรนูค่ะ จังหวัด นครพนมนะคะ มาซื้อเครื่องหยอดข้าวแปดแถวจานคู่นั่งขับนะคะกำลังชักลอกเพื่อจะเอาอ่าขึ้นรถนะคะ อ่าเดี๋ยวลูกค้ากำลังถอยถอยมานะคะ ถอยรถมานะคะ เพื่อเอาขึ้นนะคะขึ้นรถนะคะ มารับเองถึงโกดังนะคะ มารับเองถึงโกดังนะคะ อ่า มารับเองถึงกำลังถอยรถมาเพื่ออ่านำเครื่องหยอดข้าวแปดแถวจานคู่นั่งขับนะคะ ขึ้นรถ แปดแถวจานคู่นั่งขับนี้มีทั้งหมดสี่กระปุกนะคะ เป็นสี่กระปุกนะคะ ตัวนี้สีเขียวเหนียวซับนะคะ สีเขียวเหนียวซับ มีทั้งหมดสี่กระปุกนะคะ กระปุกที่ใส่ข้าวได้กระปุกละยี่สิบกิโลสี่กระปุกก็คือแปดสิบกิโลนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวกำลังเอาวางลงนะคะ วางลงอ่า รถนะคะรถลูกค้านะคะ อ่าความกว้างของคานนะคะ ก็คือเมตรแปดสิบเซนติเมตร จานนะคะ เป็นจานสิบสองนิ้ว ลูกปืนก็คือสามสิบสองตลับนะคะ สามสิบสองตลับนะคะ ลูกปืนนะคะ อ่าทีนี้ตรงกงจักรนะคะ จะเป็นกงจักรคู่นะคะ เพื่อให้มัน balance กันกงจักรกับเป็นเป็นกงจักรคู่สองอันนะคะ ตัวนี้นะคะกงจักรคู่นะคะ เพื่อให้อ่ามัน balance กับเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ อ่าดูนะคะ จาน จานที่อยู่ในเครื่องนะคะ
สลักนี่ สลักตัวนี้ใส่บ่ได้เลย
จานที่อยู่ในเครื่องเป็นจานแบบดำนะคะ แบบดำเป็นกกอนะคะ ที่อยู่ในเครื่อง แต่เราก็จะแถม
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นจุดหมุน
แถม
มันต้องไปเอาสลักอยู่รถไอ้เฮา
จาน
ถ้าเฮาไปใส่
จานแบบโรยนะคะ ให้ทั้งหมดสี่ใบค่ะ ให้ทั้งหมดสี่ใบนะคะ
ใส่ครับสองตัวแต่ว่าแถมไป
อ่าสี่ใบนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่าถ้าสนใจ ก็ติดต่อมาที่ร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ หรืออีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะคะอันอีลากดไลค์ให้แม่แน่ เออทีนี้ตัวนี้เจ้าของนะคะกำลังกดไลค์ให้อยู่นะคะนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อ่าลูกสาวที่มาอุดหนุนสินค้าร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ สนใจทักเฟซทักไลน์มานะคะ ตัวนี้เจ้าของนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ